ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผีในโรงเรียน อี พี สิบ
โอ้โห ทำไมโรงเรียนดูน่ากลัวจัง
เฮาเฮาไปเถอะนะเดี๋ยวก็เจอเบาะแสของพี่นั่น
ปะ ไปกันเถอะ ทุกคนช่วยหาสมุดกันเลยนะ ว่ามันมีห้องลับอยู่ทางไหน
ไม่มินไม่มินฉันเจอแล้วนี่ไงมันบอกว่ามันอยู่ทางระหว่างที่ไปบาสเกตบอลที่มันอยู่ห้องข้างๆบริดงั้นทุกคนตามฉันมานะ
โอเค
นี่ไงห้องนี้
เฮ้ย นี่กระดูกจริงหรือกระดูกปลอมเนี่ย
บรรยากาศที่นี่ดูน่ากลัวจัง
ใช่ใช่มิม
ทุกคนฉันเจอกระดาษเดี๋ยวฉันขออ่านนะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองสี่หกสาม มีผู้ชายสามคน เขาเป็นเพื่อนกัน คนที่หนึ่งชื่อเดช คนที่สองชื่อมาโท คนที่สามชื่อวิน พวกเขากำลังจะเล่นเกมพนันกัน
ถ้าพวกมึงอยากได้ตังกูนัก เดี๋ยวกูจะพาเล่นเกมพนันนี้ ถ้ากูชนะพวกมึงต้องให้เงินกูแสนหนึ่ง แต่ถ้าพวกมึงชนะ เดี๋ยวกูจะให้แสนหนึ่ง
ได้ดิ
อ่ะฮะ งั้นมาเล่นกันเลย
โหเลยวะ
โอ้โกงปะเนี่ย
จับตัวมันดิ
เออได้ได้
สัญญากันแล้วนี่ว่าจะให้เงินกัน
คำสัญญามันก็แค่ลมปากเว้ย
นั่นจะทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่
แต่มาโทกับวินไม่ทำตามสัญญาที่เดชพูดเอาไว้ ก็เลยจัดการฆ่าเขา
โอ้โห ฟังแล้วน่าหดหู่มากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย ฉันรู้สึกแปลกๆ ช่วยฉันด้วย ทรมานมากเลย
มิมเป็นอะไร ทำไมมิมเป็นแบบนี้
มิมเป็นอะไร
เสือก นี่แน่
โอ้ย
ไม่มินเป็นอะไรไหม
นี่แน่
โอ้ย
ฮ่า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 
หนีฉันไม่พ้นหรอก พวกแกเตรียมตัวตายกันเป็นแถวเลย
โอ้ย เฮ้ย ไปปกป้องเพื่อนดีกว่า
นี่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
บางสิ่งกำลังจะรออยู่ในความมืด นี่คือตอนจบจริงๆหรือไม่